ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มรายงานตัวครับ ราศีต่อไปเป็นราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลตามเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนะครับ ส่วนราศีตุลก็คือคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีตุลนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นนิจอยู่ที่ราศีตุลนะครับ เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับ มาดูกันดวงไตรมาส 4 โค้งสุดท้ายปี 2567 จะเป็นยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่วงนี้ดูดวงยังมีโปรพิเศษนะครับ ลด 50% ครึ่งราคานะครับ สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับ at sign ขึ้นต้นใน at sign natastro นะครับ NATASTRO หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ ถ้าใครเดือดร้อนเรื่องเงินจริงๆ ก็ ยินดีดูให้ฟรีนะครับ ดูภาพรวมของดาวใหญ่นะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนพันธุจรอยู่เรือนปุตตะในด้านดีนะครับ ก็อาจจะมี บางคนมีโอกาสได้บ้านได้รถ บางคนอาจจะมีโอกาสได้ลูกเหมือนกันนะครับ ได้ลูกได้หลานนะครับ บางคนอาจจะมีการซื้อรถใหม่บ้านใหม่หรือที่ใหม่นะครับ ได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์นะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียจรมาเป็นกาลีก็ระวัง มีปัญหานะครับนะ ถ้าคนท้องก็อาจจะมีโอกาสแท้งลูกได้นะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีนะครับ ต้อง ถ้าดาวเสาร์เดิมดีนี่ก็โอเคดีแน่นอนนะครับจรมาเป็นสีนะก็ถือว่าโชคดีมีโอกาสได้บ้านทรัพย์สินเพิ่มเติมเข้ามานะครับได้อะไรใหม่ๆเข้ามานะ ดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับมันจะออกหัวออกก้อยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวเสาร์เดิมดีหรือเสียนะครับ นะ นอกจากนี้เสาร์เป็น5กับลัคนาก็ถือว่าเป็นดวงปิณฑุบาทเหมือนกันนะครับ รวิภุมะทั้งโสราปัญจลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะครับบางคนอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะครับลูกไม่ตั้งใจเรียนลูกเกเรไปมีเรื่องมีราวนะครับ บางคนด้านดีบางคนอาจจะซื้อบ้านซื้อรถให้ลูกก็ได้นะครับ ถ้าดาวเสาร์จรมาดีเสาเดิมดีจรมาดีนะครับจรมาเป็นสีนะครับ ราหูเจ้าเรือนปุตตะนะครับจรเข้าเรือนอรินะก็แปลว่า ลูกหลานบริวาร มีปัญหาสุขภาพก็ได้นะครับอริแปลว่า โรคภัยไข้เจ็บหรือ ปัญหาอุปสรรค หรือ ลูกดื้อก็ได้นะครับลูกหาเรื่องก่อปัญหานะครับ โดยเฉพาะใครที่ราหูอยู่ปุตตะเนี่ยมักจะรักลูกทุ่มเทให้ลูกทุกอย่างนะครับนะถ้าเกิดเหตุอะไรก็มักจะเข้าข้างลูกตัวเองว่าถูกอยู่เสมอนะครับ ปุตตะอรินะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าไป ทุ่มเทหรือไป spoil ลูกหลานนะครับ spoil ก็แปลว่า ทำให้ลูกหลานเหลิงนะครับนะบางคนลูกหลานกลายเป็นคนเกเรก็เพราะพ่อแม่ตามใจนะ อย่าง พ่อแม่รังแกฉันนะครับพอนานๆไปลูกหลานก็อาจจะติดนิสัย เกเรนะครับ แต่ถ้า ช่วงนี้ถ้าใครท้องก็ต้องระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับแนวโน้ม ลูกจะมีปัญหานะครับ <coughs> อาจจะแท้งลูกได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนมีลูกยากในช่วงนี้นะครับ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริจรเข้ามรณะอริมรณะก็แปลว่าศัตรู มีอันเป็นไปนะครับเป็นคนดวงแข็งศัตรูทำอะไรไม่ได้หรือศัตรูเจ็บป่วยหรือห่างไกลหรือลาออกนะครับถ้าอยู่ที่ทำงานเดียวกันศัตรูอาจจะลาออกนะครับ <coughs> ด้านเสียก็ระวังสุขภาพนะครับ สุขภาพตัวเองและสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะครับ จันทร์กับชีวาเป็น8นะครับถือว่าดวงร้าวทั้ง2ดวงนะครับดวงแตกดวงร้าว2ดวงดาวพฤหัส อยู่มรณะหรือเป็น8กับลัคนาก็ถือว่าเป็นช่วงดวงร้าวนะครับจันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้น ชาวตุลโดยภาพรวมยังดวงยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16ตุลาคมเนี่ยดาว พระศุกร์ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวเนี่ยจรมาเป็นเกษตรนะครับ และดวงได้นรเกณฑ์จากดาวอาทิตย์จรมาทับลัคนาตั้งแต่วันที่17ตุลาคมถึง16พฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงดวงแข็งดวงดีนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วง ครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะดาวไปชุมนุมกันอยู่เรือนวินาศกันเยอะนะครับ พอกลางตุลาคมไปแล้วสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ ดวงได้นรเกณฑ์นะครับ ใครพื้นดวงของใครได้นรเกณฑ์นะครับก็ถือว่าเป็นคนดวงดีนะครับ ชื่อเสียงเกียรติยศเด่นดังมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูงนะครับ ดังคำ โครงที่ท่านเขียนไว้นะครับนรสุริยะเรืองรังสีโสระชีวมีถูกต้องนะครับ สามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ชาติได้ดังพ้องยศนั้นถึงพระยานะครับสมัยก่อนเป็นถึงระดับ เจ้าพญาเลยนะครับ เจ้าพญานาหมื่นเจ้าพญานาพัน <coughs> นาแสนนะครับมีที่ทางกันเยอะ นระสุริยะสุริยะก็คือดาวอาทิตย์นะครับเรืองรังสีโสระก็คือดาวเสาร์นะครับ แล้วก็ ชีวมีก็คือดาวพฤหัสนะครับสามดวงนี้ใครมีครบ3ดวงยิ่งดีนะครับอย่างน้อยๆมี1ดวงก็ถือว่าสุดยอดนะดีเหมือนกันนะครับยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ดาวจรก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ดาวอาทิตย์มาแค่เดือนเดียวนะครับ แต่ดาวพฤหัสก็1ปีนะครับถ้าดาวเสาร์มาก็2ปีครึ่งนะครับ ใครมีดาวเสาร์อยู่ตรงนี้ดาวเสาร์ก็เป็นมหาอุดด้วยนะครับเด่นมากนะครับ ช่วงนี้ชาวตุลจะมีชื่อเสียงเด่นดังนะครับสามารถเจรจาค้าขายหรือติดต่อการงานได้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลไปศึกษาดูงานต่างประเทศหรือได้รับรางวัลไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับนักเรียนนักศึกษาบางคนก็อาจจะได้ทุนไปศึกษาต่อต่างประเทศนะครับ เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับการงานก็ยังดีต่อเนื่องนะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาการอบรมนะ หรืองานทัวร์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศมีเกณฑ์จะได้งานเข้ามาเยอะนะครับ การงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ วันที่ 9 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคมดาวประจำตัวเป็นมหาจักรช่วงนี้ก็ยังเข้มแข็งนะครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะครับ นอกจากนี้ดวงยังได้ประทุมเกณฑ์จากดาวศุกร์เป็น3กับลัคนานะครับศุกร์3เจริญรัตยศยิ่งพระยาแห่ ถือว่าเป็นช่วงดวงยังเด่นอยู่นะครับ ศุกร์3เจริญรัตยศยิ่งพระยาแห่แม้ชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะครับ ชาวตุลจะขยันขันแข็งนะครับดาวเป็นมหาจักรก็คือเราต้องขยันขันแข็งตามดาวนะครับต้องสู้ต้องฟันฝ่า ถ้าทำตามดาวเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับถ้าอยู่เฉยๆก็คงไม่ได้อะไรนะครับ เพราะดาวเขาให้สู้ให้ฟันฝ่านะครับ แต่ดาวตรงนี้ก็ทำให้เราขยันขันแข็งเองแหละนะครับถึงเวลานะ จะติดต่อวิ่งเต้นในการทำงานต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ดีนะครับยิ่งขยันออกสังคมมากยิ่งจะมีผลงานและมีเงินเข้ามามากขึ้นนะครับ ดาวนอกจากนี้ดาวอังคารดาวการเงินนะครับดาวเจ้าเรือนกดุมภะหรือดาวการเงินเนี่ยนะครับ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้าเรือนกัมมะก็แปลว่าขยันขันแข็งนะครับกล้าแข็งขยันคือดาวอังคารนะครับ แม้จะจรมาเป็นนิดก็จริงแต่ก็ยังขยันอยู่แต่อาจจะขยันน้อยหน่อยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 2567 ถึง 24 มกราคม 2568 นะครับช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับโชคดีเรื่องงานนะครับ ช่วยชาวตุลขยับขยัน ขยับขยายขยันขันแข็งในการทำงานนะครับช่วยให้การงาน บางคนจะ มีคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนช่วยเหลือสนับสนุนให้ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้านะครับ ช่วยชาวตุลสามารถสร้างผลงานได้ดีขึ้นนะครับ เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมจนถึงสิ้นปีเนี่ยนะครับชาวตุลจะมีงานเข้ามามากเป็นพิเศษหยิบจับงานอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับ ไตรมาสสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายปี 2567 ชาวตุลสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมทะลุเป้านะครับ ชาวตุล จะมีเงิน มีเดินทางท่องเที่ยวนะครับบางคนได้ทะลุเป้าได้ รางวัลในการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ฝ่ายขายหรือฝ่ายการตลาดเนี่ยนะครับจะทำงานได้ ถึงเป้าจนได้รับรางวัลนะครับ ถึงรางวัลการ เดินทางท่องเที่ยวหรือได้ประชุมสัมมนา บางคนก็ไปในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็เด่นมากนะครับ ก็มีโอกาส สอบชิงทุนต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ ไตรมาสที่4เนี่ยนะครับชาวตุลโชคดีทางการเงินนะครับ เพราะดาวการเงินสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ นอกจากนี้ยังได้ดวงนระอุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีมีความอุดมสมบูรณ์มีทรัพย์สินเงินทองเยอะนะครับมีเงินใช้จ่ายอย่างสบายๆนะ ดาวอังคารดาวการเงินสัมพันธ์ดีกับลัคนานะนอกจากนี้ยังมีดาวชุมนุมกันในเรือนการเงินถึง3ดวง4ดวงนะครับเป็นบางช่วงนะครับ ในเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ ประกอบกับดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนลาภะแปลว่าโชคลาภรายได้นะสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ จนถึงสิ้นปีนะช่วยชาวตุลมีโชคลาภรายได้ดีตลอดไตรมาส 4นะครับมีเงินฉลองปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ข่าวดีนะครับใครมีที่ดินใครรู้จักเจ้าของที่ดินอยู่ใกล้ทาง รถไฟฟ้านะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับแถวบางนาเนี่ยนะครับพอดีมีนายทุนสนใจจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ หรือคอนโดนะครับ เขา มีนายหน้าติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็มีคนสนใจจะขายที่ราคาถูกนะครับที่ต่างจังหวัดทั้งเพชรบูรณ์จังหวัดเลยนะครับ จังหวัด เชียงใหม่นะก็มีหลายที่ที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับเดือดร้อนเรื่องการเงินแม้ในกรุงเทพก็มีนะครับนะ ที่เพชรบุรี ก็มีใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาบางคนอายุเยอะแล้วนะครับ นะ มีแต่ทรัพย์สินมีแต่ที่ดินแต่เงินทองอาจจะช็อตในช่วงนี้นะครับต้องการเงินมาทำบุญนะ ก็เลยช่วยเขาประชาสัมพันธ์นะครับ โอเคการเงินไตรมาส 4นะครับ ชาว ตุลนี่ก็ถือว่าโชคดีมากนะครับนะเงินทองก็ยังไปได้ดีนะ ถือว่าโค้งสุดท้ายนี่เก่งมากนะครับชาวตุลนะ มาดูเรื่องความรักคู่ครอง ดาวพระศุกร์ดาวแห่งความรักและดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือแปลว่าคู่ครองคนรักเนี่ยนะครับจรมาสัมพันธ์ดีกับลัคนาจนถึงสิ้นปี 2567 นะครับชาวตุลจะมีความสุขความสมหวังนะครับ เกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะ คู่ครองคนรักเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนการงานให้ก้าวหน้าการค้าคึกคักความรักหวานแหววนะครับ ผู้ที่แต่งงานแล้วนะหรือคนโสด เป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจเพศตรงข้ามนะครับ บางคู่จะ ได้เดินทางท่องเที่ยวนะครับกับคนรักอย่างมีความสุขนะบางคนก็ได้ไปฉลองปีใหม่ด้วยกันนะครับนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวชาวตุลนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ ดาวมฤตยูกับดาวราหูเนี่ยนะครับดาวบาปเคราะห์ ทำมุมปลายหอก ทิ่มแทงลัคนาชาวตุลควรระวังสุขภาพให้ดีนะครับ นอกจากนี้มีดาวพฤหัสก็มรณะด้วยนะครับ ถ้าเจ็บป่วยก็ให้รีบไปหาหมอนะครับ ผู้ที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระวังก็เกี่ยวกับโรคที่ โรคลมนะครับกรดไหลย้อนโรคเกี่ยวกับสมองนะครับผู้สูงวัยต้องระวังโรคอัลไซเมอร์นะครับ นอกจากนี้ชาวตุลควรหมั่นดูแลสุขภาพของญาติผู้ใหญ่หรือลูกหลานบริวาร รวมทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแนวโน้มจะมีการเจ็บป่วยนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับนะ การดูดวงเพื่อเป็น guideline ของชีวิตนะครับอย่าไป ยึดมั่นถือมั่นมันมากนะครับก็ฟังเพื่อเป็น guideline อันไหนดีก็ พยายามทำให้เต็มที่นะครับอันไหนที่ทายว่าไม่ดีบางอย่างก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและพื้นดวงแต่ละคนนะครับถ้าพื้นดวงดีเข้มแข็งนะ ก็อาจจะไม่เป็นอะไรมากก็ได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นไปตามคำทำนายนะครับการดูดวงไม่รู้วันเดือนปีเกิดไม่รู้ดวงกำเนิดไม่รู้ดวงจรไม่รู้ทักษะนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีตัวแปร ที่ทำให้หมอดูทำนายผิดเยอะนะครับอย่างเช่น ไม่รู้พื้นดวงเดิมดาวเดิมเป็นอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างดาวพฤหัสเนี่ยมาสัมพันธ์ดีกับลัคนาถ้าเดิมพฤหัสไม่ดีก็อาจจะไม่ให้คุณก็ได้นะครับ หรือบางทีดาวที่มา สัมพันธ์ดีกับลัคนาถ้าดาวเดิมเนี่ยนะครับ อาจจะให้โทษอย่างเช่น ดาวนวางขาดนะครับหรือดาว องศามรณะนะครับนะพวกนี้ก็อาจจะทำให้ มีผลกับ ทำให้หมอดูทายผิดนะครับหรือดาวพักองศานะครับดาวพักองศาที่หมอดูบอกว่าจะได้โน่นได้นี่มันอาจจะไม่ได้หรือได้ช้าออกไปก็ได้นะครับ ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ ช่วงปลายปีนี้ดาวพักองศากันเยอะนะครับ ธุรกิจต่างๆก็อาจจะมีเหตุให้ ชะลอตัวนะครับก็ให้ทำใจอดทนรอคอยนิดนึงนะครับ ดาวจะเริ่มเดินหน้าก็ประมาณต้นปีหน้าเนี่ยนะครับ ก็ขอให้เราทำใจให้สบายคอยอดทนสู้ๆนะ ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสนใจดูดวงก็แอดไลน์เข้ามาที่ @natastro นะครับโทร 0846472929 นะครับโปรครึ่งราคานะครับลดครึ่งราคา นะช่วงนี้สู้ปัญหาเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขนะครับไม่เจ็บไม่จน ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ